สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเห็ดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับ ที่เรารดน้ำเห็ดเริ่มออกแล้วนะครับ นี่ เห็ดของเราเริ่มออกแล้ว 4 วันครับ หลังจากเปิดหน้าก้อน 4 วันแล้ว เห็นไหมครับเห็ดนางฟ้าเรา 2 ก้อนนะครับ เห็น 2 ก้อน ข้างในก็เพิ่งเริ่มออกนะครับ เดี๋ยวเราจะรดน้ำ ก็จะมารดน้ำอีกนะครับ ก็คงจะไล่ๆกันออกนะครับ วันนี้เราจะรดให้ชุ่มเลย โรงเรือนก็ต่ำครับ ต่ำมาก โรงเรือนต่ำเกินไปก็รดน้ำยากนะครับ ลำบาก รดเสร็จแล้วเราก็จะ ปั๊มฉีดฝอย เหมือนเราให้สปริงเกอร์นะครับ อันนี้ดีเห็ดน่าจะชอบนะครับ แบบนี้เป็นละออง ละอองฝอยดีมาก น้ำเสร็จแล้วก็ฉีดสเปรย์ฝอยสักนิดนึงนะครับ ก็ทดลองทำดู ก็น่าจะเริ่มทยอยออกแล้วนะครับ 4 วัน 4 วันแล้ว เราก็จะได้เห็ด เอาไว้ทานในครอบครัว ว่ามันก็เพาะง่ายนะครับ เอาละครับเรียบร้อย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ